ควรใช้สารกรองน้ำชนิดไหน How to เลือกสารกรองน้ำให้เหมาะสมกับบ้านของคุณ สารกรองน้ำคืออะไร เรามาทำความรู้จักกันครับ สารกรองน้ำคือสารที่ทำหน้าที่ดักจับสิ่งสกปรกในน้ำทำให้น้ำที่กรองผ่านสารเหล่านี้มีความสะอาดมากยิ่งขึ้น
ทำ
ปกติสารกรองเหล่านี้จะถูกนำมาบรรจุใส่ถังกรองน้ำ ตามขั้นตอนการกรองน้ำของแต่ละสภาพปัญหาน้ำ ประเภทของสารกรองน้ำมีอะไรบ้างไปดูกันครับ สารกรองคาร์บอน สารกรองชนิดนี้ใช้สำหรับดักจับกลิ่นความขุ่นและสารพัดพิษต่างๆทำให้น้ำที่ผ่านการกรองมีสภาพที่ใสขึ้นกลิ่นลดลง สารกรองแมงกานีส ใช้สำหรับกำจัดสนิมเหล็กในน้ำซึ่งส่วนมากจะเป็นน้ำใต้ดิน พอดูดขึ้นมาบนดินสัมผัสกับอากาศ จะเกิดการเป็นสนิมเหล็กขึ้น มีกลิ่นและเป็นคราบสีแดงๆลอยบนผิวน้ำ ต้องใช้สารกรองแมงกานีสช่วยในการกรองเหล็กและสนิมทำให้น้ำใสขึ้น สารกรองเรซิน ใช้สำหรับกำจัดหินปูนในน้ำทำมาจากเม็ดพลาสติกเรซิน โดยการดึงประจุจากหินปูนออกมาทำให้น้ำอ่อนลงไม่เป็นน้ำกระด้าง การเลือกใช้สารกรองน้ำควรตรวจสภาพน้ำให้ดีก่อนว่ามีปัญหาตรงไหนบ้าง และเลือกใช้สารกรองน้ำให้ตรงจุดกับปัญหาของน้ำตัวอย่างเช่น น้ำมีกลิ่นสีสนิมให้ใช้สารกรองแมงกานีสครับ สนใจสั่งซื้อสารกรองน้ำชนิดต่างๆ จิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ